สวัสดีค่ะ ตอนนี้วราภรณ์ชวนชมก็อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะ ที่เห็นสวยๆอยู่นี่นะคะ ก็คือต้นปรงนะคะ ถ้าดูคลิปเก่าๆของวราภรณ์ก็จะเห็นว่าวราภรณ์นะคะ ก็มีต้นปรงอยู่บางส่วนนะคะ คือชอบมากนะคะ ทีนี้มาโรงพยาบาลก็หลายครั้งแล้ว แต่ว่า ครั้งนี้เพิ่งสังเกตว่าต้นปรงที่นี่สวยมาก ดูค่ะ แล้วต้นใหญ่มากนะคะ ดูต้นนั้นแบบ ตรงแล้วก็สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆเนาะ อ๋อสวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆค่ะ แล้วค่ะ ลำต้นเขาตรงมากแล้วก็สวยมาก ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่นะคะ ดูจะมืดๆหน่อย แล้วก็ใบนี่คือสวยมากเลยนะคะ อันนี้ต้นนี้ก็สวยนะคะ จะเห็นว่าใบเพิ่งจะแตก นะคะ ยอด แตกยอดใหม่สวยมากๆนะคะ ถ้าเวลาที่เขาแตกยอดใหม่นะคะ เขาจะเป็นแบบ เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งจะผลิใหม่นะคะ ที่เป็นงอๆเนี่ยค่ะ ที่เง่าเขาจะมี ตรงที่เง่าเขาก็จะมีไอ้ตัวนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกเขา วราภรณ์เคยทำคลิปตรงที่เป็น เนี่ยค่ะ เพาะไอตัวเพาะต้นกล้าของตัวปรงนะคะ อันนี้ก็คืออย่างเงี้ยเราเอาไปปลูกได้เลยนะคะ แต่อันนี้เป็นของ <laughs> ของโรงพยาบาลนะคะ อันนี้เราเด็ดไม่ได้เนาะ <laughs> ได้แต่ชื่นชมนะคะ สวยมาก เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่นะคะ ใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ มุมนี้อย่างสวยเลยค่ะ ต้นนี้ประมาณ4 เมตรได้นะคะ สูงท่วมหัววราภรณ์เลย สวยมาก นะคะ ดู ตรงข้างล่างนะก็จะเป็นลูกเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้ อันนี้หัวใหญ่มาก ดูค่ะ ยังกับลูกมะพร้าวดูสิ ดูนี่นี่คือกำปั้นมือวราภรณ์นะคะ นี่ ดูดิ ใหญ่มาก หน่อแบบใหญ่มาก คือถ้าขุดไปปลูกนี่ก็คือสวยเลยนะคะ แต่ก็อย่างที่ได้กล่าวไว้นะคะ ขุดไม่ได้นะคะ นี่เป็นของโรงพยาบาลศูนย์ นะคะ ดูเง่าที่เกิดใหม่โอ้ยบางคนก็เอาขยะมาทิ้งตรงนี้ไม่งามเลย เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็จะเอียงๆหน่อยก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ เนี่ย โอ้ใหญ่มาก อันนี้คือตอนนี้วราภรณ์ยืนอยู่ใต้ร่มของต้นปรงนะคะ จะให้ดูว่า นี่คือยืนแบบว่า ยืนตรงเลยนะคะ สูงขนาดนี้เลย <laughs> สูงขนาดนี้เลยค่ะ ดู นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้น อื่นกันบ้างนะคะ เฮ้ยต้นนี้ก็สวยเหมือนกัน น่าจะเกือบ4 เมตรได้ค่ะ สูงเท่าต้นเมื่อกี้แหละ อันนี้เราเดินเข้าไปไม่ได้นะคะ มันจะดูเป็น รกรกหน่อย ศูนย์สุขภาพและกีฬาโรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ เขาก็น่าจะปลูกไปเล็กๆให้มันสวยๆอยู่หน้าป้ายนะคะ ตอนนี้คือ ต้นสูงใหญ่จะท่วมป้ายแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลากันไปด้วยภาพรวมของสวนนะคะ อันนี้ต้นชะเมาไหม นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เฮ้ย มองไปก็จะเจอต้น แต่ต้นนี้สวยจริงนะคะ สวยจริง ดูดีจริง บอกเลย นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้วราภรณ์ก็ ไปแล้วนะคะ เห็นต้นไม้สวยๆก็ถ่ายมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับวราภรณ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ